ดินร่วนซุยคือดินที่ดีหลังจากที่เราถอนหอมออกหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการปรับปรุงหน้าดินนะคะ ดินปลูกที่ดีนอกจากมีธาตุสารอาหารที่พืชต้องการแล้ว เราต้องคำนวณถึงการระบายน้ำและออกซิเจนในดิน ถ้าดินร่วนซุยระบายน้ำได้ดีอยู่แล้วก็สามารถใช้ได้เลย แต่ถ้าไม่เป็นเช่นนั้นก็ต้องผสมวัตถุต่างๆ เพื่อลงไปปรับสภาพดินนะคะ อย่างเช่นสวนของน้องโมนะคะ ก็จะมีปูนขาวนะคะ หรือยิปซัมเป็นการช่วยปรับปรุงโครงสร้างของดิน ทำให้ดินร่วนซุยและระบายน้ำและอากาศได้ดี แกลบดำหรือขี้เถ้าแกลบนะคะ น้ำหนักเบาราคาถูกเมื่อผสมกับดินจะทำให้ดินเบาระบายน้ำและอากาศได้ดี เมื่อผสมกับดินเหนียวจะทำให้ดินร่วนซุยดีค่ะ และยังเพิ่มธาตุอาหารให้กับดินของเราด้วย ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกช่วยเพิ่มธาตุและสารอาหารให้แก่พืชของเรา ต้นหอมของเรานะคะ ถอนแล้วสามารถตัดรากลงปลูกได้เลย ใบจะตัดหรือไม่ตัดก็ได้ค่ะ และนี่คือบรรยากาศสวนของเรายามเย็นมีเด็กๆที่เลิกเรียนแล้วมาช่วยกันทำด้วยค่ะ